เรื่องเรื่องครับผู้หญิงวันนี้อยากจะเข้าแว่งในซึ่งวันนี้ตำรวจปิดทางแล้วเป็นทางเข้าไปหน้าโางบาสี่รากแต่ผู้หญิงวันนี้ครับเป็นคนไทยไม่ได้รู้เรื่องหน่วยเหนเลยว่าวันนี้เป็นวันอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรดูเขาว้่ยวายครับ โไม่ดู่อย่ามาพูดอร้อคลัไม่ดูวยื่อ่ามาพูดไหเควยเอควยไปวด้ยังไงที่ไหนนะไ่มถามจริงจริง่ผมาควยไมดูนคุณไม่สนใจเองคุณไม่สนใจเองแล้ววันนี้วันอะไรเคยรูเรื่องอะไรหรือเปล่าวันนี้วันอะไรคนไทยหร่อวะ ขอร่างกาีก <c oughs> ันหน่อยครับพี่ตำรวจไม่พีดพี่วันนี้ตำรวจไม่พีดตำรวจทำงานที่เขาวันนี้คนไทยเราคนไทยเรารู้ป่าวันนี้มาันอะไรเนี่ยพอแล้วพี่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 บาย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 แล้วพอแล้ววันนี้เขาเศร้ากันทั้งเมืองตั้งตัวเลิกเลิกคนเราไม่แด้ตำรวจไม่พีดตำรวจไม่พีดตำ้วจก็ทำงานที่ของเขาวันนี้ Rồi ạ. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn. Cảm ơn rất